เจอด้านนมเทียนหนาวัดจ้าพี่น้องอันละบาท แล้วก็มีข้างในนี่ละจ้าบรรยากาศของวัด สวัสดีค่ะ โอ้ยที่จอดรถจอดกันเด้อ <laughs> ขออนุญาตจอดเลยนะจ้า จ้ามาหอดกะ มาทำสังฆทาน อันนี้มื้อนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวัน
วันเข้าพรรษา
เข้าพรรษาค่ะเขาก็สิไอถวายเทียนเข้าพรรษาพระเด้อจ้า
ถวายน้ำฝน
ผ้าน้ำฝน
เทียนเข้าพรรษา
จ้า นี่จ้าเทียนกับผ้าน้ำฝน แล้วก็สิมีชุดตักบาตรเดี๋ยวขอถวายผ้าน้ำฝนกับเทียนกันเด้อ
อันนี้คนละสองนะจ๊ะ
เด้อจ้า เทียนเขียนชื่อ
ใช่
เนาะ เอาชุดหนึ่งค่ะ
เอาชุดหนึ่งจ้าเอาเทียนป่ะจ้า
ชุดหนึ่ง เอาเทียนอันหนึ่ง
เอาเทียนอันหนึ่งเนาะโอ้ยอันงามๆนี่เนาะเอา
เอ้ยคือคนเอานี่ละว่านะ
เหมาะเดี๋ยวกันเหมาะกับคนงามนี่จ้า
เอา เออ
เขียน
อันเอาจักอันก็ได้แม่นบ่จ้านี่จั่งใด
จ้าแล้วก็นี่ก็สิเป็นเฮาสิเขียนชื่อลงไปนี่จ้า
อันนี้อันละสองจ้ะพี่
ชื่อนี่เขียนชื่อเฮาหรือว่าเขียนชื่อคนที่ล่วงลับจ้า
เอาที่เฮาศรัทธาจ้ะเพราะว่าที่จริงแล้วอะเฮาสิแบบว่าเฮาต้องทำบุญอะเฮาต้องเฮ็ดให้เจ้าของซะก่อนแล้วบัดทีนี้เฮาจั่ง
เออ
แบ่งบุญให้คนอื่นได้
แล้วก็เขียนว่าเฮาและผู้รู้จักทุกท่าน <laughs> ญาติมิตรญาติมิตรสนิท
ก็เขียนให้มานางหยังก็ แล้วบัดทีนี้ก็ทำบุญให้ครอบครัวคือว่าให้เจ้ากรรมนายเวร
เออ ค่ะ โอ้เขียนสิหมดบ่มันจะบ่ได้ใส่สองอันติล่ะ
อาคือ ก็บ่เบิดแล้วบาดทีนี้เจ้าก็ไว้บ่เออ
เดี๋ยวเอาไว้สองอัน อันหนึ่งเป็นของเฮากับครอบครัวอันหนึ่งเป็นของเจ้ากรรมนายเวร
จ้า แม
อันห่นึ่งเป็นของครูบา
นจ้ะ
สาธุ
อาจารย์
สาธุพ่อแม่
สาธุ และ
อ่า
เทวดานางฟ้าเออ
ครับแม่ก็เอาไม้ไม้
เอาซ้ำนี่เด้อจ้า
เอาสาธุ
สาธุอันทอนให้แหน่เด้อจ้าสิไปซื้อกับข้าว
สาธุจ้ะ โอ้ได้จ้ะน้อง
<laughs>
สอง
ปักลง
สิบสองสิบ
จ้า เออซื้อแล้วเราก็ไปถวายทางพู้นเนาะ
ตอน 32
เอาไปเทียนไปรออยู่ในมันสิมีหม้อหล่อเทียนอยู่หม้องนั้นน่ะจ้ะ
ทอน32ถูกไหมคะ
ค่ะได้เท่าใดก็ได้ค่ะสาธุ
สาธุ
<laughs> สาธุจ้า
ใส่
ไปเรา ตอนนี้คนกำลัง อันนี้เป็นชุดใส่บาตรด้วยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอนุโมทนาบุญจ้าทอนแปดจ้า
สองชุด คุณเชษฐา
มาทำบุญใส่บาตรนะครับ
ชุดละ5 บาทคือเก่าเนาะเอาไว้ให้อันหนึ่งแหน่เด้อค่ะ
จ้าคือเก่าจ้า โอเค
อันมื้อเดี๋ยวสิไปถวายเทียนก่อนจั่งมาเอา
ไปกิน จ้าครับหยิบเลยจ้า
อันนี้เป็นชุดถวาย อันเมื่อกี้นี้ถวายเทียนบ่พี่น้อง อันนี้เป็นชุดตักบาตรชุดละ5 ยูโรพี่น้อง
มือนั่น
ถูกถูก
ตีสองตีสามพักกันลุกมากินมาม่าอะไรสด
เป็นการทำบุญเอาเงินเข้าวัดจ้าพี่น้องทำนุบำรุงศาสนา
เงือดหลาย
ชุดสองชุดเพิ่นบอกสิไปให้ไผ
บ่เป็นหยังว่าบุญบ้านเนาะสาธุ
สาธุ โอ้ยเหมา
บุญบ้านเนาะ
ก็สิหมดแล้วข้อยยืนอยู่โดนแล้วเมื่อกี้นี่ไปคราวเดียวหมดแอดแลดแล้วข้อยไปกันเด้อไป
ครับ
ไปเขียนชื่อถวายเทียนกัน สิบ่ทันหมู่
อันนี้ลูก
คืนไม้จ้า เอาไม้คืน
เดี๋ยวเขาสิเว้านำ
จ้าสาธุค่ะ
เอามาแม่เอาจักสู
เข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวให้เขาเข้าไป
เออเนี่ยที่ตักอยู่เนี่ยฮะหยิบเลย
งามเนาะเทียนไหม ตอนนี้ใครก็สิเอาเทียนเนี่ยไปรอเทียนพรรษา ป๊าดมื้อนี้คนจะเป็นหลายค่ะพี่น้องหลายจนล้นออกไปข้างนอกใส่ไก่ทอดไก่อยู่ข้างในนู่นดูร้อน
จ้า
แจก
จานละสาม
แจกเล็กน้อย
เนี่ยกลับบ้านหา
แม่เขามาก็เลยให้เขาไป
ชุดหนึ่งเปรี้ยวชุดหนึ่ง
โอ้ยส้มตำส้มตำสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เพิ่งจะมาเหรอคนสวย
เพิ่งจะมาโดนแล้วเฮ็ดบุญอยู่ข้างหน้าหนูก็เป็นคนเฮ็ดบุญเป็นอยู่เด้ โอ้เฮ็ดบุญเรียบร้อยแล้วหนูก็ยังพาเขามาเนี่ยโอ้ยหอมหอมหอมก๋วยเตี๋ยว
กินไหมเอาไหม
มีน้ำตกจ้ะ
น้ำตกน้ำ
น้ำตกหมู
พระวัฒนสันอยู่ไหม
จำเป็นเลยจ้ะ
แมนบ่
เออ
มันครั้งที่แล้วหนูมากินแซ่บแซ่บ
อันนี้ก็แซ่บ
อันนี้เจ้าไม้บ่
เจ้าใหม่แต่
เจ้าไม้แต่แซ่บคือกันนะจ๊ะ
แม่ครัวข้าวเหนียวทุเรียน
มันทอด มันทอด2 ยูโรบ่
เจอตลอดเลยพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสำราญจ้ะ
ฮะสะพาน
สำราญ
สำราญโอ้ยจ้าหนูนามสกุลค่ายพี่เลยหนูสืบสำราญนามสกุลสืบสำราญ บ่แม่นเขาเป็นญาติกันติ โอ้ยเขาเจ้าใส่บาตรแล้ว เขาเจ้าใส่บาตรเราได้พี่พีท สามรอบแล้วอ่ะ คุณแม่ตั้งแถวแล้วค่อยไปกันเด้อ โอ้ย เผ็ด เผ็ดตำบักหุ่งบ่ได้กินเด้นางเมืองไกลๆแล้วเผ็ด จะร้องไห้แล้วเนี่ย หนูเจ็บเหงือก หนูไปกินอันนั้นเดี๋ยวสิมากินน้ำเอาให้อันกล่องนึงเลยเด้อจ้า
เผ็ดไม่เผ็ด
เอาเผ็ด
เอาเผ็ดกี่กล่องจ๊ะ
เอาเผ็ดกล่องเดียว จะเอาไปกินกับแมวอยู่สวน
แมวกินได้เหรอเผ็ด
บ่แมวนางเมือง
นะ
ให้เขานางเมืองไปก่อน
แมวบ้านไหนกินตำส้มวะ
โอเค เอานี่
<laughs> นางเมืองเฮา
เอาไปเที่ยวสนุก พี่ละพูดภาษาเวียดเป็นไหม
เดี๋ยวหนูมาเอาเด้อพี่พีแต่ว่างไกลๆเด้อหมู่สิเอาข่อยเด้อ
Non, je dis quand on
เว้ย
L'année prochaine, ok.
พนักงานเสิร์ฟ ไอ้บุญนี่ก็โอ้ยยุง
Au revoir. Bonne santé, hein, madame.
เจ้าตั้งแถวใส่บาตรแล้วไหมพี่น้องไปกันเด้อ
เอากล่องได้ยัง
ยังไม่ได้แต่ว่าหนูยังไม่เอาไป
ได้เดี๋ยวนี้ อ๋อยังไม่เอาเอานึกว่าจะเอาจะแถม
หนูเพราะว่าหนูจะไปใส่บาตรก่อนโอ้ยอย่าพูดเสียงดังว่าแถม
โอเคจ้ะ นี่ให้เต็มเต็มนี่ให้เต็มเต็มเลยนี่
มันอยู่ในกล้อง ป้าด น้ำน่ะนะขอยอยากเอาไปสดที่สวนนะแม่
โอ้ยจะเอาเท่าไหร่บอก
เบ้ยเอาน้ำหลายๆ
ได้นี่
เออบัดที่นี่ขอเสียไปเอาข้าวปุ้นร้านอื่นบัดที่นี่
ข้าวปุ้นนี่ก็มีเอาบ่นี่ข้าวปุ้นเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เอาบอก เอา
เอาเนาะเดี๋ยวเอาให้กล่องนึงแถมจ้าแถม
แถมแม่นบ่ โอ้ย
เดี๋ยวเอาไว้นี่เนอะมาเอาเด้อ
เออจ้าจ้า คอยไปกันเด้อคอยสิบ่ทันใส่บาตร
เดี๋ยวข้าวปุ้น โทษจ้า
คนสวยวันนี้เพิ่งเห็นหน้านะ
โอ้ยหนูแม่เฮ็ดบุญแต่เช้าแล้ว10 โมง 10 โมง10 โมง นี่ล่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องตำบักหุ่ง
ไปเด้อ
ชุดละ3 ยูโรพี่น้อง โอ้ยข่อยอิ่มอยู่ดอกเพราะว่าข่อยกินนั่นก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บนะพี่น้องข่อย อ้อนปากว่าซั่น อันนี้ก็ส้มตำข่อยเด้นี่ อันนี้ก็กล้วย
ก็รวม คือบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
หนู เฮ็ดงานวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้ได้หยุด อาทิตย์ไปปลายเดือนอะหยุดอะต้นเดือนหยุดไม่ได้
บอก ข้าวเหนียวทุเรียนไง
อู้เป็นตาแซ่บแท้
อะไรนางบ่กินบ่นาง
สุดเท่าไหร่
ชุด3 บาทเอง
อันเดี๋ยวเด้อ
หนูสิเอาบ่เก็บก็ไปให้หนูสองกล่องเนาะ
เอา นี่ข้าวเหนียวทุเรียนพี่น้องขอยสิเอาไปกินอยู่สวนกับแมว
ข้าวเหนียวทุเรียนพี่น้องเด้อ โอ้ยตาย
แมวอยู่สวนแมวไร่ร่อน
บ่แมว
แมวจรจัด
บ่จนจับ
เดี๋ยวสิไปดักพระทำบุญ
กลับบ้านแล้วเหรอจ้าจ้าจ้าไปเลยจ้าไปเลยน้ำกัน
ค่ะทำบุญด้วยกันจ้าอุ้ยกะสิหมดแล้วเนาะข้าวเหนียวทุเรียน
เบิดและเด้สิเบิดและเด้เบิดแล้ว
เอาข่อยคือมีบุญแถมข่อยได้กินข้าวเหนียวทุเรียนพี่น้อง
นั่นไง สวัสดีค่ะ เริ่ม
ครับเจอกันอีกแล้ว
ขอแจก เจอกันอีกแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้ทราบข่าว เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีค่ะ
เห็นไปลงสวนมาช่วงนี้
ถูกตลอดเลยค่ะช่วงนี้ไม่ว่าง
สาธุครับ
ค่ะ
อ่า โยมผู้ชายมาไหม
ไปไทย
อ๋อไปไทยเนาะ อ๋อแกไม่หลงทางเนาะ
ไม่หลงค่ะ
อ่าสาธุสาธุ
อนุโมทนา
มีคนเก็บถาดข้างหลังนะครับ
เอ๊ะนี่เด้โอ้ยมีคนเก็บโต๊ะน้ำก้นน้ำ
คนเก็บถาด
โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค้า
สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะ
พี่ไม่รู้ได้ยัง
อีกแล้วยังไม่ได้เลย
วันนี้แค่ขนมครกกันค่ะ
ไม่เป็นไรได้นะมา
เดี๋ยวมาชิมนะคะ
โอ้ย
สูตรโบราณของไทยไทย
โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ ถาดขนมครกอีหลีต้นน่ะพี่น้อง ข่อยซื้อไปคือกันได้ถาดอะแต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น ซื้อได้แต่ถาด
ขาดคนเฮ็ดว่ะ
อ้า ป้าเขาคือเฮ็ดเก่งแท้คือขนมครกเลยแหม ว้าย จบแล้ว
เออ
นิมนต์หลวงพ่อ
สาธุ
ต้องดูแลลูกชาย
อ๋อสาธุสาธุสลับ
เพราะเมื่อวานนี้มาช่วยแล้ว
สาธุสลับกันมา
วัดระบบ
คะ
ล็อกเก็ตของขวัญ
ล็อกเก็ต ยัง
สลา
ในงานฉลองศาลา
สลา
ศาลา
มีล็อกเก็ต มอบให้ทุกคนผู้ร่วมบุญ
อ๋อ
เดี๋ยวเขามาเอาก็ได้มีอยู่
เนี่ยหลวง
แม่ต้องพาไปเฮ็ดสังฆทาน
ลูกไส้ลาบัดนี้
อุ้ยตายแท้
ใส่บาตร
เดี๋ยวผมกางโต๊ะให้
สาธุ
ยังเอาไปแจกกัน ไปแจกข้าเจ้าได้เด้อไปแจกเขาสู้กันกินใช้ถือไป
สวัสดีค่ะพี่
ทานข้าวด้วยกันเนาะ
โอ้ขนมไปละ
เดี๋ยวให้เพิ่นเข้าไปเข้า ไปก่อนสองคนเข้าไปทุกห้องก็เจ้าหยิบเด้อ
เขาไป เพื่อเขาบ่พอ
เพื่อกัน
พี่หนูขอไว้อันนึงก่อนได้บ้านเนี่ย
ได้ได้ค่ะ
หนูวาง ได้ไว้อันนึงพี่น้อง ของมัก
ได้อยู่
สวัสดีจ้า
จ้ามาแล้วจ้า
นี่ละจ้าหลังจากที่เฮาใส่บาตรแล้วเฮาก็สิเอาเนี่ยเราไปแจกญาติโยมกินพี่น้อง อันนี้คือกันจ้า
เอามาม่ามานี่
ค่ะ
เอานี่โอ้ย
ปันโห จังซี่สิ
ต้องอยากได้แน่เลยนั่นไง
บ่เอา
ที่บ้านเรามีแล้ว
มีที่ตัดป่ะเอาไกลป่ะเอาไกลไหมป่ะ เอาไกลป่ะ
ค่ะแม่แก้ว
สบายดีโอ้ยมันยังคืองามแท้มื้อนี้
เนาะแม่ละงามมาล่ะคนงามเจอคนงามเราได้เด้ต้องทักกันยิ้มให้กัน
โอ้ยสบายดีนะเป็นได้ได
มาแล้วมาเอา
อ้าวมาแล้วอ้าวนี่เกือบไปแล้วคนจะหยิบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วใช่ไหม อื
ขายหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ คนหลายค่ะพี่น้องหลายหลายคนอยู่วัด
เดี๋ยวหมดนะ
เมืองแดงเมืองแดง
ไม่รู้ใครเอาไป
เบิร์ดแอดแหลดแล้วนี่
หากินของ หากินของ
เต็มที่สาธุ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุตามสบาย
ไม่ค่อยได้มาจริงๆค่ะเพราะว่า
สาธุ
วันทำบุญ2 วันมันเป็นต้นเดือนเป็นต้นเดือนก็เลยต้องทำงานวันอาทิตย์
ไปดูสวน อ่า
ถึงเวลาเลียนเทียนแล้วเด้อพี่น้องเวียนเทียน
แล้วทำไมเขาไม่ให้อันนี้ของ
ทำไมไม่ได้มีอีกไหมคะ
ด้วยกันก็เข้ามาในศาลาเดี๋ยวเราจะ เริ่มพิธี